รู้สึกของน้องจันน้องพีชเป็นจั่งใด
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
ยาวแท้ยาวแท้
เป็นจั่งใดน้องจัน
น้องใจคิดว่าสิบ่มีเนาะมีอหลีโอ้ย
สุดยอดเด้อเป็นบ่
น้องใจได้เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนน้องมื้อนี้ก็พบกับน้องจันดาคือเก่า
น้องพีช
สบายดี
<laughs>
ไปแล้วไปก่อน
มี FC ถามมาว่าน้องพีชหายไปไสคือบ่เห็นโดนแท้
น้องพีชมาทำงานอยู่ไทยเนาะเลยบ่ได้
น้องพีชมาเฮ็ดงานอยู่ไทย
แม่นเลยบ่ได้ไปออกคลิปนำเอื้อยเดีย
แม่นได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ แล้วมื้อนี้สิพาน้องจันไปน้องจันกับน้องพีชแต่ว่าน้องพีชเคยเห็นแล้วเนาะน้องพีช
โดยเคยเห็นแล้ว
แต่มื้อนี้สิพาน้องจันไปเบิ่ง น้องจันเชื่อบ่ว่าประเทศไทยมีทางใต้ดินฮอด3ชั้น
บ่เสือเนาะยังสิพูดหัวซ้ำสัน ให้หัวซ้ำสันนำสิบ่ออกบ่บ่หัวพี่น้อง
บางล้านแล้วน้องจันเชื่อบ่ว่ามีรถไฟใต้ดิน
บ่เสือเนาะจะได้ก็บ่เสือ
บ่เชื่อแน่นอนแม่นบ่
แม่น
อ่ะ
เสียไปเบิ่งเลยไป
ไปสิพาให้น้องพีชพาไปตอนนี้ <laughs> บอกเลยว่าคนพามานี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วจะสิจือบ่จือเนาะ
คนพามากระดง
เป็นจั่งใดน้องจันลงมาสันทะเอียดนี่เป็นจั่งใดความรู้สึก
รู้สึกแบบสิไปคุก
<laughs> พื้นชั้นใต้ดินนี่เป็นจั่งใดสะอาดบ่
สะอาดเด้อพ่อพี่น้อง
บัดตอนลงเขาว่าเลยยางบันไดบัดตอนขึ้นแล้วเลยขี่บันไดเดือน
เพราะว่าตอนขึ้นมันเมื่อยกว่าตอนลง น้องพีชเคยมาก่อนรู้สึกว่าในชั้นใต้ดินนี่ของเขาเจ้านี่มีขยะแบบชะทรายบ่
โอ้สะอาดสะอาดกว่าบ้านเฮาอีก
แม่นมื้อนั้นน้องเดีย
บ้านเฮาในเมืองยังบ่สะอาดเท่าตันใต้ดินของเขาเจ้า
แม่นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องพุ่นมามีจะเป็นเครื่องน้ำบอลตัวห้าลงมา
แม่น
ป้า
เป็นจั่งใดน้องจันความรู้สึก
งามแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องอลังการ
อลังการบ่ว่าเบิ่ง
กว้างขวางสะอาดกว่าห้องน้องพีชอีกห้อง
แม่นบ่น้องพีช
แม่นแล้วก็เย็นกว่าอีกห้องน้องพีช้หันเปิดพัดลมบางใหญ่ก็บ่เย็น
โอ โอ้ <laughs> นี่ขนาดว่าชั้นทำอิฐเด้อนี่เนาะเดี๋ยวสิพาน้องๆไปเบิ่งชั้นอิหยังวะ ชั้นที่สามแต่ว่าเราลงไปทางใดวะคือบ่จื่อ
ข้อยก็บ่จื่อคือกัน
ไปถามรปภ.เอา เป็นจั่งใดความรู้สึกน้องจันลงมานี่ร้อนบ่
เย็นดีเนาะ
แล้วก็พื้นเป็นจั่งใด
อยากนอนอยู่เลยเด้
กล้านอนให้เบิ่งบ่
กะแล้วอยากนอน
กล้าน้องพีชว่า
น้องพีชไปเฮ็ดงานมาบ่ทันได้นอนเลยนี่
ว่าน้องพีชมาเลยเนาะให้มาถ่ายคลิปนำก่อน
โอ้ขนาดชั้นใต้ดินยังมีของขายพ่อแม่พี่น้อง
ไส
แม่
ป๊าด
แมงกินูน
มีแมงจีนูนอีกบ่หะ
บ่จักบอกไปเลย
นี่นะนี่นะ
อู้นี่น่ะอยากดินอาทิตย์
นั่นแหละเป็นตาอยากดี
อาเดียนมาหยอดได้เขาก็ดิน
โอ้ยบ่ได้
โอ้
ซื้อเหรียญ
ดอก
น้องจัน บ่หลายแม่นบ่
แม่นอันบ่น้องพีชขายเครื่องเขาบอกว่า อู้ของซื้อได้แท้ไปหยอดเหรียญขีบยังบ่ได้เขาว่าแม่นมาซื้อเอานี่เดือกก็ได้เขาว่าเจ้าว่า
บ่หลายบ่ ป่ะ โอ้นี่เบิ่งๆน้องจันเบิ่งๆขนาดชั้นใต้ดินถังขยะเขาเจ้าก็ยังมีแล้วก็งามอีกเป็นจั่งใดความรู้สึกน้องจัน
เหรียญมา
ไข่มุกไข่มุกไข่มุก
ปวดมีหอดไข่มุกบ่พ่อพี่น้อง
น้องพีชยังบ่ทันเห็นไข่มุกสีแดงเห็นแต่สีดำ
แม่น <laughs> น้องจันน้องเดียก็บ่ทันเคยเห็นโอ้นี่ตอนเฮามาสุนันสิมาทางนี้เนาะตอนเฮามากับพ่อลูกเนาะน้องพีช
นี่เด้
มันมีค่าในเดือนบ่แม่นบ่
ชีวิต ชีวิต
น้องจันตอนนี้สิพาน้องจันกับน้องพีชไปชั้นที่สองรู้สึกจั่งใด
ชั้นที่สองอู้น้ำบ่ออกบ่เซยตัวพี่น้อง
<laughs> สองคนเพิ่นลงไปก่อน เป็นจั่งใดความรู้สึกน้องจันน้องพีชได้เข้ามาเนี่ย
งามแฮะ
เป็นจั่งใดพื้นนี่สะอาดบ่
อยากไปต่อแต่บ่ฮู้สิไปไส
แนะนำแหน่พ่อพี่น้อง
งามแฮะแต่ก็
น้องจันน้องพีชลองนั่งให้เบิ่งเบิ่งกล้านั่งพื้นบ่
สะอาด นั่งก็ได้
กะได
เป็นจั่งใดมันสะอาดแรงบ่
สะอาดแฮะ
เป็นจั่งใดความ
น้องพีชนี่นั่งไปนั่งมาย้านสินั่งเหงางบเหงางบอยู่เด้อ
<laughs>
แนวนี้เด้อ
เป็นจั่งใดแบบความรู้สึกมันสะอาดกว่าบ่น้องพีช
สะอาดแบบคือบ่แม่นพื้นคนย่างแม่นบ่
แม่น
คือพื้นแบบว่าพื้นบ้านเราอยู่เรานอนนั่นล่ะแบบว่าพื้นเรือนเราอะนะ
แล้วก็แต่ว่าพื้นเรือนเรายังบ่สะอาดเท่าเนาะน้องพีช
แม่น
ห้องน้องจันสะอาดเท่าบ่
เราเฮ็ดความสะอาดบ่ได้
บ่ของน้องจันภาษาโทเด้อ
แบบน้องจันลงมาดุมนี่อึดอัดบ่น้องจันน้องพีช
บ่
สะดวกสบายคือดีกว่าเราย่างอยู่เทิงมันแดดร้อน
แม่นแม่นเนาะ
แม่นเนาะอยู่นี่เย็นเป็นเย็น
กว้างแรงแล้วลงมานี่ความรู้สึกน้องจันกับน้องพีชเป็นคือน้องเดียบ่แบบคือบ่แม่นอยู่พื้นดินนี่
แม่นเนาะคือมันอยู่พื้นดิน
แบบคือเราอยู่ปกติ
แม่นแบบสะอาดแรงเนาะเบิ่ง ความสะอาดป๊าดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาโลดคันว่าบ่มีคนนี่
เว้าแท้ๆหลายห้องน้องพีชยังบ่ได้จั่งซี้
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
ขนาดบ่ห้องได้เสียเงินอยู่ทุกเดือนได้หั้น
น่าเห็นบ่
นี่ติมีแต่เสียมา15 บาทแล้วก็ ดีกว่าเย็นก็เย็นกว่าอีก
คุ้มค่าบ่
คุ้มค่า
ค่ะ
ได้มาเที่ยวส่ำนี้ก็คุ้มค่าแม่นบ่
คุ้มค่ารถไฟก็ได้ขี่
แม่น
ได้เห็น สิ่งใหม่ใหม่
แล้วก็ ถาม FC เนาะเราซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งรถไฟซื่อๆนี่ได้บ่เพราะว่าน้องจันยังบ่ทันเคยเห็นเนาะน้องพีช
แม่นเนาะน้องจันบ่ทันเคยเห็น
แม่น
น้องจันอยากเห็นรถไฟใต้ดินนี่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดไปลุก อ๊ากสะอาดแรงอยู่ทางหน้าแฮ่งสะอาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องจันคิดว่าแม่นอิหยังคะคิดว่าขนมบ่หรือว่าแนวใด คิดว่าจั่งใด ความรู้สึก
แบบคือขนมช็อกโกแลต
มันคือขนมช็อกโกแลต ตอนนี้ก็ไปเนาะ เฮ็ดเป็นบ่เดะเนาะ <laughs> บ่เป็นเป็นเฉยบ่คะ
บ่เป็นเฉย
โอ้มันมีหม้องจับเหรียญอยู่นี่เด้ นี่ตอนนี้ก็ลง เสื้อแล้วบ่
ผู้บ่าวขายปลีกก็หล่อหล่อใจก็ดีดีแนะนำอีก
เนาะ <laughs> แนะนำอีกบ่ทีตอนนี้เป็นจั่งใดเดะเนี่ยอู้เบิ่งน้องจันโดดข้ามไกล <laughs> โอ้ยกำลังหารมาเด้อขวัญเอ้ย ตอนนี้ลงไปชั้นที่ 3เนาะ
น้องพีดแรกๆคิดว่าเอื้อยเดีย
ดีเหตุเนาะ
ดีว่าย้านอดี
เตือนอย่าอะดี
แต่แท้ที่จริงแล้วเอื้อยเดียย้านอดี
นี่แหละเนาะถอดได้นี่เนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
แต่น้องพีดน่ะบ่ย้านเด้อเดียวนี่ไปได้เด้อ
น้องพี น้องพีชไหลสำบายเนาะ เป็นจั่งใดน้องจันมาเบิ่งก่อนไปเบิ่งอีหยัง
ไปไสดี
เป็นจั่งใดความรู้สึกฮอดชั้นที่ 3น่ะ ตื่นเต้นบ่เป็นจั่งใด
ตื่นเต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องจันอยากเห็นรถไฟแต่ว่าคือสิบ่ได้ไปฮอดรถไฟ
เอ้านี่นะรถไฟอยู่ทางนี้
โอ้
อยู่กับหนีฝั่งน่ะฝั่งนี้
เพราะว่าเราสิไปแล้วก็มาขึ้น
กะไลกะไลเด้อว่ะ
เบื้องขวาใช้ขวา
แหน่สิลองขี่เบิ่งบ่น้องจัน
เนาะก็หลายเนาะ
อ่า
ถ้ามาคือ3 ชั่วโมงพุ่นใด
เพราะว่าแต่น้องจัน ฮะ
คือว่า3ชั่วโมงบ่
จั่งใดคือบ่ได้เว้า
ขี่แล้วกลับมาคือตอนแรกเราบอกว่า3ชั่วโมง
บ่
น้องพีดว่ามันสิบ่เหนื่อยไปพู้บ่
เนาะไกลบ่ขี่ดอกเนาะก็ซั้นเนาะ
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงคันขี่แล้วก็มาคืนเฮาบ่ลง
อ่า น้องจันได้มาเห็นซื่อๆนี่ก็เป็นบุญตาแหละเนาะ
แม่นเนาะ
แต่น้องจันได้มาเห็นพื้นดินเป็นจั่งใดตื่นเต้นแรงบ่
ตื่นเต้นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องจันนี่อยากขี่รถไฟใต้ดินแต่ว่าน้องจันนี่บ่กล้าเนาะ
เพราะว่าสามคนบ่มีผู้ใดเป็นจั่งใดดอกพีช
น้องพีดว่าสิพาน้องจันขี่ไปแต่ว่าคือว่าหล่นแท้เขาเจ้าบอกว่าไป3ชั่วโมง
ขี่
น้องพีดว่าห่วยกลับไปกลับมามันสิบ่เป็นวินบ่ขี่รถไฟกลับไปกลับมา
<laughs> แม่นหั้นแหละเนาะ
น้องจันจักพาไปอยู่ไปฮอดเครื่องทางแล้วก็ลงแล้วก็ท่าขี่รถตอนเมื่อไปหรอ
บ่เขาว่าให้สุดสาย
แม่นสุดท้ายแล้วเขาบอกเขาเจ้าบอกว่าให้ถามรปภ
<laughs> เออ แล้วก็
ก็กลับคืน
<laughs> บ่ไปดอกพ่อแม่พี่น้องหาน้องจันยาน้องจันยา
เขาบอกว่าถ้าสิไปให้ท่าอยู่เบื้องขวา
เออ
จักใส่ขวาจักใส่ซ้ายวันนี้น้องพีดบ่จัก
ลงสิ มีแต่ว่าจำจับเขามาเบิ่งน้องจันน้องพีชมาพี่เออเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวสิถาม
อันนึงเท่าไหร่เนี่ย
อันหนึ่ง17 บาท
ถูกเนาะเป็นจั่งใดน้องจัน
มาแรกๆใช้เงินบ่เป็นมาอยู่เฮิงแล้วเป็นแล้วเด้อ
น้องจันบ่เป็นปานใดเนาะ
บ่
เป็นจั่งใดน้องจันและเห็นพื้นตามที่เรียบๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากนอนแรงบ่เนี่ย
อยากนอนเนาะสิหลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นจั่งใดพื้นมันเป็นจั่งใด
หาเขานอนอยู่ต่างเลยค่ะสิว่าเขาขอถาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สะอาดสะอ้าน
แม่นสะอาด
แล้ว
แล้วก็
แรงเนาะ
ก็
งามแม่น้องจันอยากอยู่นี่เด้อนะพ่อแม่พี่น้องน้องจันบ่อยากกลับห้องแล้ว
น้องจันถ้าเกิดว่าบ่มีคนนี่น้องจันกับน้องพีชนี่หารนอนบ่ได้นี่
หานเลยล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าแต่มีคนนี่บ่หารแม่นบ่
ก็หารอยู่แต่ย้านเขาเจ้าคิดว่าเรา
โซเลยอยู่เดียวนี่เด้อสึกเป็น
แต่ย้านเขาเจ้าเว้าให้เราว่าเราเป็นคนแบบ
บ้านนอก
คนไร้บ้าน
คนบ้านนอกคนแบบ
คนไร้บ้าน
ไร้บ้านอะไร
โอ้แบบนั้นเนาะ
กว่าเขาคิดไปแต่ว่า ถ้าง่วง
นอน
ถ้าง่วง ถ้าง่วงจริงๆก็
นอน <laughs> อยากให้น้องจันกับน้องพีทหันลุกมาพี่เนาะเพื่อมาเบิ่งรถไฟ
นอน
ใต้ดินเนาะว่ารถไฟใต้ดินกับรถไฟสายสีเหลือง
เฮาซื้อเหรียญเพื่อมาเบิ่งซื่อๆเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เนาะ มาแล้ว หมายเป็นจั่งใดซะมาพากันนั่งล่ะ ฮะ
นั่งท่าเบิ่งรถไฟ
นั่งท่าเบิ่งรถไฟโอ้พากันนั่งล่ะพ่อพี่น้องแบบ
จันมันยังหลุดอยู่เนาะแม่นหรือบ่แม่นนี่น้องจันยังบ่อยากเชื่อเพราะว่ามันเห็นรถไฟมาอยู่เนาะ
น้องจันยังบ่เชื่อ
น้องพีชน่ะเชื่อเพราะว่าน้องพีชได้ไปแล้วแต่ว่าน้องจันบ่เชื่อมานั่งเป็นหมู่น้องจัน
ได้ขี่แล้วเนาะ แม่นโอ้ย คันดึก
นั่งหลายคนดีกว่านั่งผู้เดียวอยากเขาเข้าใจผิดเนาะ
ที่ในบางแสนไหนเนาะ
จะได้อะ คือบ่มีว่าบางแสน ตาย น้องจันน้องพีชเห็นอิหยังบ่อยู่เทิง จะเบิ่งในจั่งซี้ก็ยังมีทีวีได้นี่เห็นบ่
ใช่
โอ้พ่อพี่น้องทีวี
โอ
โอ
โอ้หลายแท้เนาะพ่อพี่
้
้
น้อง
หาแค่เห็นได้นี่
เป็น
คันไอเดียบ่เว้านี่บ่เห็นได้
คักบ่ แม่น เป็นจั่งใด
โอ้มีหนังให้เบิ่งแก้เหงาอีก
เป็นจั่งใดความรู้สึกได้มาเห็นได้น้องจัน
อยากนอนเลยเนาะพ่อพี่น้อง
ลองนอนเบิ่งกันหานบ่
อย่าได้ดับอีดีใดเกิน
<laughs> หลับอีหลีหลายว่าซั้น คนก็มาแบบมีตลอดเนาะคนเนาะ
น้องจันก็นั่งถาเบิ่งรถไฟโดนแน่เลยเนาะน้องเอเดียตัวเฮาบ่จ๊ะว่ามีรถ
บ่ตั๋วดอกพ่อพี่น้อง น้องจันเลี้ยวไปน้องจันน้องพีชเลี้ยวไปเห็นบ่ขยะแม้แต่ชิ้นเดียว
บ่มีเนาะพ่อพี่น้อง
บ่
ขี้ดินเด้ฝุ่นติดดินเด้
บ่มี
บ่มีมีแต่ในเกิบเราเอง
แบบ มีแต่หน้าเกลือเรายังบ่สะอาดเท่าแม่นบ่
แม่น
เกิบเรายังบ่สะอาดเท่าพื้น
ป๊า ด แบบจักผู้ใดเนาะมาทำความสะอาดอยู่นี่นะ ก็คือสิมีแหล้วเนาะมันจั่งแบบ
แม่นบางทีก็มีของดูดฝุ่นอัตโนมัติ
บ่
มีบ่ว่าน้องคิดว่าย้านมันแบบสะอาดเองแบบเขาแบบ ตีนแห้งมือแห้งเนาะ
<laughs> แบบบ้านเขาบ่มีฝุ่นคือบ้านเราบ่
ตีน อืมฝุ่นบ่หลายคือบ้านเรา
แม่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องน้องจันเบิ่งทีวีไปนำน้องจันน้องพีชเบิ่งทีวีไปนำ โอ้
นั่งท่านั่งท่ารถไฟ
ตื่นเต้นแรงเนาะแต่ว่า นั่งท่ารถไฟ
นั่งท่ารถไฟพ่อแม่พี่น้องตื่นเต้นแรงว่าซั้น <laughs> พ่อแม่พี่น้อง จักว่าสะอาดเด้อนี่นั่งท่าเบิ่งรถไฟอยู่
จ้าแต่มันเปรี้ยวกินไม่ได้มัน
มาเบิ่งนั่งคนอื่นเขายืนเบิด นี่แหละเขาว่าบ้านนอกบ่เคยเข้าในเมืองเห็นพื้นทางลุ่มสะอาดแรงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าสะอาดแท้เพิ่นว่าบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย โอ้น้องจันน้องพีชนั่งแบบสำบายเนาะแบบ บ่อายผู้ใดดอกเนาะ <laughs>
ผู้หญิงสวยแจกมาไอ้ตรง MRT เรากินไม่เป็นว่ะ มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย เอาไหมเนี่ยเขาแจกมา
กินไม่เป็นเหมือนกัน
ฮะ
กินไม่เป็น
กินแล้วมีกำลัง
คนไทยใจดี
ยาวบ่จานยาวบ่
ยาวบ่ จันจันมาถ่ายรูปความรู้สึกเป็นจั่งใด
อุ้ยยาวยาวพี่น้องมีเซอร์ดอกจันอยู่ว่าสิบ่มีเพราะว่ามันเป็นใต้ดิน
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เขาสิไปแล้ว
เขาบ่ได้ไปแล้วเขาสิไปแล้วเขาสิไปแล้ว
เขาสิไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องถ้าเบิ่งอีกคันหนึ่งเนาะว่าเพราะว่านี่อู้น้องจัน
ไปแล้ว
ป๊าดเป็นจั่งใดความรู้สึก
เป็นจะได้เป็นจะได้
ตื่นเต้นเนาะดอกจันเห็นแล้ว
อู้ยาวไปยาวยาวไปยาวน้องพีชเห็นได้เลยแล้วแต่น้องพีชก็ยังดีใจ
เห็นแต่โอ้ ยาวอันนี้เนาะ แม่น แบบเจ้าจะคิดบ่สองคนเจ้าแบบความรู้สึกเราเลี้ยวออกไปนี่คือบ่แม่นทางรถไฟนี่ลองเลี้ยวออกไปเบิ่งค่ะ
ว่ามันมืดเลยมันมืดแบบบ่คือบ่แม่นทางรถเลย
แม่น แม่นเนาะแบบเงียบสนิทเลย
แต่ว่า พอรถมาแล้วมันสว่างเฮาคอยหูว่ามีรถ
ป๊าด แม่นเพราะว่ามันเขาไต่ไฟเนาะ แล้วก็มีป้ายอีกน้องจันไว้ซะ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
จอใหญ่
จอใหญ่ นี่เนาะพ่อพี่น้องจอใหญ่ดี เวอร์พากันเบิ่ง
อยู่บ้านมันยังบ่มีเนาะ
อันแม่นอยู่ว่าถ้าบ่มีจอใหญ่จั่งซี้จักเทื่อ ใจดีแรงเว้ยคนไทยนี่สร้างขึ้นมาให้คนลาวได้มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออีกอู้โอ้ พ่อพี่น้องโอ้ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดโอ้แบบไวอะดีเนาะป๊าด
คันสีเทา
คันสีเทาเบิ่งสี
ทุกคน
เป็นจั่งใดน้องจัน
รูปมนุษย์อยู่ข้างใน
รูปมนุษย์โอ้แม่นทุกคนนี่เป็นจั่งใดความรู้สึกน้องจันเป็นจั่งใดน้องจัน
โอ้ยน้องจันเสื้อเลยเนาะบัดนี้
มีของจับ
เชื่อแหละแม่นบ่ มีของ
การไปขี่มีของจับไหน
บ่หานขี่วะย้านลงถีบ มาเบิ่งซื่อๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น้องจันอยากลง
ย่านมาบ่ถือ
เอ็มจะเสีย
ย่านกลับบ่ถือ
เป็นจั่งใดอะมาเว้ากับ FC ก่อนเป็นจั่งใดความรู้สึกคิดเห็นหยับมาใกล้ๆน้องพีช
น้องจันตื่นเต้นแฮงเนาะเพราะว่าน้องจันเห็นรถไฟใต้ดิน
ครั้งแรกบ่
แม่นเขาเจ้าเฮ็ดได้จะได้ว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ใต้ดินแล้วก็บ่มีคนขับ
แม่น
สั่นสูสามจัน
จันงู
แม่นชั้นที่สาม
ว้าว
น้องจันเชื่อแล้วบ่บัดนี้
เชื่อแล้วเนาะอยู่นี่นะแบบสูงไปสูงน้ำบ่ออกบ่
แม่นบ่ออกขนาดคนไทยเจาะดึกกว่านี้ก็ยังบ่มีเนาะ
ว้าว
คลิปนี้น้องจันแล้วก็น้องพีชได้มาเห็นแล้วก็อยากให้น้องจันกับน้องพีชด่า FC แหน่
ตอนนี้น้องจันกับน้องพีชดีใจเนาะดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจน้องพีชหันเห็นสองเทื่อแล้วเลยแต่ว่า
แฮง
แม่น
น้องพีชก็ยังดีใจเพราะว่าดนๆเทื่อ
ยังตื่นเต้นคือเก่าแม่น
เพราะว่าดนๆเทื่อจะได้เห็นเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
น้องจันกับน้องพีชก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีบ๊ายบาย
ครับสบายดี